ท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็แม่ย่าเอาของอ่ามาให้นะคะ เป็นรองเท้านะคะ ก็เลยมาเลือกกับเจสสิก้านะคะว่าอ่าจะเอาคู่ไหนดีนะคะเจสสิก้าก็ตัดสินใจแล้วนะคะกองนี้ก็เป็นที่เจสสิก้าชอบนะคะ แล้วก็เลือก You wanna uh, try one more time that one? Come on.
I'm keeping that.
อือฮึ
Keeping that.
เจสสิก้าก็
I wanna try these on one more time.
โอเคชอบไหมตัวนั้น
I can't tell what it looks like. I don't like that thing. That just looks weird.
เห็นไหม
I kind of want to keep it though.
What
It's cool.
บูทเขาใส่กับอะไรใส่กับกับสเกิร์ตหรือใส่กับอะไรลูก
It's kind of broken. I don't. I don't know.
ใส่กับ short บ่
Yeah, I guess. Or leggings, like I'm wearing now, I guess.
อืมมันใส่ winter มันก็ใส่ดีนะ เอาเก็บไว้เถอะ ลูก
One of the things is broken on it.
ถ้ามัน broken ตรงไหน
Like this things at the front.
เหรอ
Mm. It's just, I don't know. I think I'll keep it.
ตามใจเอาตัวไหนไว้จะเอาที่เอาตัวไหนไป ทิ้งก็แล้วแต่ I'm not think that he want to sell it.
Really?
อืม แล้ว Daddy open eBay ให้เราหรือยังเราจะได้ไปขาย eBay
Yeah, I know. Well, we haven't asked Daddy to do it again, have we?
He busy play game.
Mm. Okay.
เดี๋ยวเอ่อถ้านานี้ดูวิดีโอเดี๋ยวนี้ก็เห็นเจสสิก้าเลือก อะไรในนั้นมีโกหรือเปล่า
Just moving it back a bit. Yeah. I keep them. They're nice, I guess.
อืม อันนั้นสวยแม่ คำติเบอร์ด้วย ยี่ห้ออะไร What the brand?
Don't know, just from random one.
ไหนเอากางเกงดูกางเกงหรือยังกับเสื้อ
Hmm?
ยูลูกอ่าทราวเสร็จเอามาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
Yeah, I don't want them.
เอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยมันใหญ่แค่ไหน
I got these.
อันนั้นสวยอยู่แต่ว่าขาย eBay ได้นะเนี่ยตัวเนี้ย
Really?
เออ
It's only Denim Co though.
เดี๋ยวเลย
Yeah. I can still try, I guess, but no one. It's not
It's too big. That one is too big.
to sell you, like you said. I don't want to wear it. I don't want it.
Yeah.
I know. What do you mean?
<laughs> แม่ว่ามันใหญ่ ถ้ามันไม่ใหญ่แม่จะเอามาใส่เองอยู่
Yeah, I know. You just said you wanted to sell it, didn't you?
Yeah.
That's what I'm talking about.
ใช่ค่ะตัวนี้ใส่ไหม
No.
ยืนขึ้นสิ
I don't want it.
โอ้ลายทำถ่ายแล้วก็สวยดีนะกาไม่ลองใส่ดูเหรอ
No.
เป็นกระโปรง
I don't like long ones. Uh, how, look, how long would that be? It'd be like all the way there.
อืม
I don't like the cut, I don't know.
เจสสิก้าชอบตัวนี้นะ
Wrong
ใส่ดูใส่ดู
I
<laughs>
put them on. I don't want to put it on again.
อ๋อพูดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นยี่ห้อ Barbour ยี่ห้อนี้แพงนะคะท่านผู้ชม แล้วทำไมมาสงสัยนันนี้จะมาให้แต่ดีเซลนะเนี่ย
Maybe.
เสร็จเจสสิก้า
They're nice.
สวยมากเลย โอ้สวยค่ะ comfortable ไหมลูก
If I put socks on, yeah. Actually, no, yeah, it is. It's just like I've got a blister on one of my feet.
อืม
Ow.
ทำไมอ่ะ ไปใส่รองเท้าอันไหน
Because I was wearing trainers without socks when we went walking.
ไหนเลย ยี่ห้อนี้นะคะท่านผู้ชม
Where do you want to keep these then?
โทษนะ ยี่ห้อนี้
Downstairs?
เอาเอาคลิปข้างบนก็ได้
Mm.
ข้างในก็สวยนะคะ เป็น เป็นหนัง เป็นหนังแท้
I want to keep all my shoes upstairs.
อืม เอาไปไว้ข้างบนไปลูกไป
Because like, I don't know, it's just like I always forget where, like, which ones I have because they're always jumbled up with everyone else's. I kind of want to keep them all upstairs.
You wanna keep upstairs?
Yeah.
เออ come on เอาใส่ถุงถุงถุง เอาถุงมาใส่
I mean, like all my shoes, but I'll do it later, I guess.
แล้วเอาถุงเล็กดีกว่าลูก ถุงใหญ่เอาไว้ใส่ตัวนั้น
Where's it?
ถุงเล็กมีไหม
There was one, where is it?
เอาถุงตัวนั้นก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาถุง อ่าอ่า
That's not gonna fit anything, is it?
แล้วก็เอาเอาตัวนั้นใส่ที่เดิมไว้ เอารองเท้าตัวนั้นอะใส่ใส่ในถุงอันนี้ไว้ ตรงไหนที่ไม่เอาอยู่ข้างบนอะก็เอามา เอาออกมานะลูกตก
Hmm?
Your shoes upstairs if you not need it throw away.
Yeah, I'll go through my room at some point.
แล้วเราก็ไป tidy up the room ด้วย ตัวไหนไม่เสื้อผ้าไม่เอาตัวไหนเอาไปทิ้ง เอาเก็บตัวไหนเป็น expensive ก็เก็บไว้ขาย
How do you put these in? Wait, there you go.
เอาก็สิขี่หลายถ่ายปีแต่สูนี่นะคะ มารีวิวให้ดูแล้วนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบอกว่ามารีวิวของของให้ดูหน่อยนะคะ อ่าอ่ะจะมารีวิวสักหน่อยก็แล้วกันเนาะสำหรับคนที่ อ่า ชอบรีวิวเนาะ อันนี้ก็เป็นหมานะคะท่านผู้ชม ดิฉันซื้อมาสามปอนด์นะคะ เป็นทองทองแดงนะคะ สวยมาก
It actually fit everything.
Yeah.
อันนี้ก็เป็นฮกฮกนะคะ ที่ซื้อมาจากอ่างาน antique นะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ดิฉันซื้อมาหนึ่งปอนด์นะคะ เป็นเป็นทองเหลือง อันนี้เป็นทองเหลือง แล้วก็อันนี้ก็เป็นทองเหลืองนะคะ ส่วนอันนี้ก็ซื้อมาตอนงาน antique นะคะ ไปเที่ยวที่ antique ก็อันนี้ก็ อ่ายี่สิบปอนด์นะคะหรือเอ้ยหรือว่าตตลาดแต่ไม่แน่ใจนะคะ สามีซื้อมาจากตลาดนะคะ ตัวนี้จำได้ละนะตัวนี้ก็เป็นทองเหลืองเหมือนกัน สวยนะคะ ตัวนี้สวยมาก ๆ เลย อ่าแล้วก็อันนี้อันนี้เป็น อ่า
You're welcome. You are
เขาเรียกอะไรนะ เป็นเซรามิกนะคะท่านผู้ชม
already know.
เซรามิกตัวนี้ก็เป็นอ่า น่าจะเป็นทองเหลืองนะคะอันนี้ ทองเหลืองเนาะ ก็ไม่มีอะไรรีวิวนะคะท่านผู้ชมส่วนของอย่างอื่นก็อยู่ในรถนะคะ ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาออกมาเลยเนาะเด็กๆก็ ทำอ่าช่วงนี้ปิดเทอม Today we you want to go you want to go walking or not?
Maybe.
No.
No ผัดว่ะ
Kind of bored of walking though, but
ไม่ใช่ไป walking ที่อันนั้นอะที่อะไรนะ ที่มีดอกไม้เยอะๆอะที่มี flower
No, I don't like walking.
ที่มันมีอ่าอ่าอ่าที่หมามันแมทธิวเห็นหมานะมาเลียแล้วแมทธิวก็ไปแอบในป่านะไปไหม
I don't know which one you mean.
You remember Matthew, the one have dog and have the pond and people throw stick in the water and the dog come out? Remember when we walk there, we go collect mushroom there?
Oh, that place.
อืม
Oh, okay.
No, I didn't like that place.
Why?
I don't know, it's boring.
เอาก็ไปดูดอกไม้ I want to go look flower.
I actually I want to go.
เนาะน่าสนุกดีออกเบื่อ boring อยู่บ้านทุกวัน หรือว่าจะไป the beach ดี
Maybe.
I don't really care.
I wanna go to the beach.
Okay, go to the beach then. Maybe tomorrow then, if possible. Have to talk to daddy first.
Mm. When when are the car boot sales coming back? I want new earphones. I'm being
แล้วอันนี้ไม่ earphone ไม่ดีเหรอ
no, they're just annoying. And I can't lie down with them either. So I have to use my ones that are like nearly broken. Yeah, they're just like that far away from just like
ทำไมมันใช้เปลืองจังเลยใช้มาสิบอันแล้วนะ earphone น่า เสียดายอะไรนะที่เอาที่มันหายนะอะไรนะ
I just I just break
ear ear อะไรนะ ที่เจการทำหาย
AirPods.
เออ iPod น่าเสียดายเนาะ
Yeah.
โอ้ยแมทธิว your fault.
It is it's always Matthew's fault. He broke my laptop as well.
เออ no, Jessica break Matthew laptop.
Mm, I didn't do that.
อ๋อเจสสิก้าแมทธิวฮะ because
I didn't do that, no.
ชอบหยอกเขาหลายเห็นไหมหยอกไปหยอกมาเลยพังของ
It's not.
ห้ามมาทำของแม่พังนะมีอันสุดท้ายแล้วเนี่ย
It's all Matthew's fault. Because he was being a little butt. Both times as well.
Because he was annoying me both times.
อืม ใช่ไหม
Maybe.
เออ จริงด้วย ตอนนั้นก็ไปหยอกเขาอยู่ห้าง หัวกิ๊กกิ๊กกักกัก
Because he was pulling on my coat and then I lost my AirPods.
Oopsie.
I'm gonna go get a drink.
You need to go get some iPods.
Funny.
เล่นอะไรทิวติ
In game.
แล้วจะทำไมไม่ไปเล่นอันอันอ่า พี เอส โฟร์ ล่ะ เบื่อ
Because I wanna play in
โบ๊ทเหรอ แล้ว ไม่
I wanna play in this for a bit.
แล้วทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อนแล้วเบื่อแล้วบอก
Because I always play on it.
ป่านนี้เพื่อนคิดถึงแล้วมั้ง Where Matthew Where Matthew somebody might ask that I think maybe next month เดือนหน้าเขาก็จะไปโรงเรียนละ เออ ได้บอกจะให้แม่บอกว่าอันอ่าทำการบ้านไง
No.
เอาโน่ทำไมล่ะไปเร็วๆอีกนิดเดียวเอง ไปไปไปเดี๋ยวมันจะลืม
No!
You might forget
Mummy, I want strawberries today.
I won't forget.
ฮะ
I want strawberries today.
เออ อยากกินก็ทำเอาลูกโตละ
With sugar.
คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้ามีอะไร ดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
Brain isn't working.
Can I have some beef jerky?
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ดิฉันจะไปตำบักหุ่ง เดี๋ยวดิฉันจะไปตำบักหุ่งนะคะยำยำบักหุ่งไว้แล้วนะคะ ดูมันเหลืองอ่อยมากเลยนะคะท่านผู้ชม
Oh, that.
แล้วก็ข้าวปุ้นนะ ตอนนี้ขนมจีนที่ไปซื้อกับน้องน้ำกินไปสองห่อแล้วนะคะท่านผู้ชม ดิฉันชอบกินมากนะคะ ขนมจีนกินไปสองห่อแล้ว อ่า ก็เหนียวนุ่มดีนะคะ ดู เหนียวนุ่มดี เป็นขนมจีนดิฉันจะให้ดู นี่นะคะ ขนมจีนยี่ห้อนี้ก็อร่อยค่ะท่านผู้ชม เหนียวนุ่ม ดี
Excuse me.
อ่าเหนียวนุ่มดีนะคะ ก็เป็นอ่าได้ตัวนี้มานะคะ เส้นก็ก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ เหมือนกับกับขนมจีนบ้านเราเลยนะคะ เส้นก็อ่า ก็โอเคนะคะท่านผู้ชมก็อร่อยอยู่นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิป หน้า
Why is that one thicker?
uh, because they have small size and a big size.
Oh,
เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ.